ทางนี้มันจังแปน นี่ ฮังนี่ช่องสิมี เฮ็ดองตรงอยู่ อยู่ในกกกระโดน ในกกกระโดนพู้น แต่ว่าสองอีปี้กกกระโดนค่ะ เนี่ย มาแย่อยู่กกกระโดนนี่ มันสูง แต่ว่าย่างน้ำหั้นแหละ ปีใหม่อยู่พู้น หูจ่อยอยู่พี้ แต่ตัวนี้ต่ำ แต่ว่าฮังน่ะสูง
เอาในนี่เลยค่ะ แถวนี้
นอนนั่งดินเหรอบ่
พักหันพักนี่ ฮะ หาก่อนนะมึงค่ะ
นี่เนาะ มันสูงเนาะ ฮังแดงอยู่เถิง ข้ามน้ำมาฝั่งนี้
มันค่อยใหญ่หน่อยก่อน
แล้วจังหวะเบิ่งคือเฮาใหญ่เนาะ หรือว่าเห็ดเผิ้งเห็ดฮัง อู้ มันได้แม่นนั่นน่ะ น่ะ คูลงมาน่ะ แม่เป้งน่ะ
น่ะ มันเป็น
โอ้ แม่เป้ง ไอ้ปี้นะ แม่สาวยาวค่ะ โอ้ ขันบ่ทันได้แย่นี่แม่นเบิดเด้นี่ แต่ว่าเบิ่งบ่ห้อยแย่บ่ ฮะ แม่เป้ง
นี่ว่าแม่เป้ง
เออ เดี๋ยวเบิ่งก่อน มันมีบ่
โอ้ แม่เป้ง แม่เป้ง
แน่ เห็นบ่ เฮาว่าแม่เป้ง
เอาไม้ เอางาไม้ใส่ค่อย
งาไม้ใช่ไหม
เออ เอาไม้ใส่ มีใบหัวดินี่
แม่เป้งเฮ้ย เออ เออ
อิหยัง
เดี๋ยวผู้ไปเอาฮักเอางานะผู้ จอยห้างนี่ นี่ นี่เด้อ นี่มันสูงค่ะพี่ นี่เด้อ เด้อสูงๆ แม่เป้ง
ใส่ได้งาหนึ่ง
งาหนึ่งเนาะ
มันหนัก เออ ให้เป้งมันอยู่
แม่เป้ง
ต้องเฮาต้องเทออกได้ค่ะมันมีเป็นไรเฮา
แม่นเทใส่ถุงไว้เนาะ
แต่ว่าถุงออกมาอยู่
ว้าว ป้าคุณเอาความ มาพี่มีแต่นี่เจ้าสูงๆแม่เป็นคู่ขวบขวบ
แม่เป็นเต็ม โอ้แม่เป็นอันเอ้ย
เออ ปูห้างแต่ว่าสูงแต่นะ
แต่ว่าหมดมันคูเช้าเองบ่ได้
แม่นมาแม่สันเนาะมัน คูลงมามันก็ถือฮะมันต้องผืดลงมาผืนฮะ
ก้อยตัวนี้
โอ้
ก้อยตัวนี้
โอ้ไม่เป้ง
ทางไหนก็ได้อัน
ย่างหน้า <laughs> ย่างหน้ามา
ถุงยาง หาถุงยางมาเทเอาไหมเทออกเฮากับอันนี้เนาะ
แม่นมันเดี๋ยวมันสิไต
เฮาอย่ามันหัก
มันสิไตนี้
ก้อยลงมา
แม่เป้ง มันสิไตออกเลยแน่นี่
เดี๋ยวมันไตออกเนี่ยจะมาเอาถุงมาใส่ เขาเคาะแต่แม่นออกให้แม่นไปหาเห็ดขึ้น ปีสิมายืนแย่ได้ว่าบัดนี้
ไปแดดยืนไกลๆห่างๆเอานะ
ถูกข้างอยู่เทิงอุ้ยไม่สาวอีปีย่าวนี่คักโลดนี่
เปีย นี่เข้ามาแย่ตัวต่ำๆเบื่อน
เนี่ยอีปีมันแย่มันนี่แหละมึงเว้นมันสั่งมึงตัวนี้มันบาด
อืม นี่บ่ตัวแย่บางตัวนี้บ่
อีปีแก้บางตัวนี้แหละ
อ๋อ
เป็นไงเป็น ป้าข่อยมึงนี่เฮ้ย
แม่เป้งแม่เป้งโอ้
ภูเขากระต่ายอยู่ปะเนี่ย
<laughs> จะมาถือกระต่ายล่ะ
ป้าเนาะเฮ้ยงานนี้แต่แม่เป่ง
แม่เป้งเด้มันอันนี้เลย
มันกูก็ถือกระต่ายกับพระ มันจะเป็น
กูต้องดุ่มนี่
มึงตัวนี้สิหักเอาใส่เลย
เออนะลองมือหาไว้
เอาหักใส่เลยก่อนตัวนี้ป้าก้อยมันใส่ออกจากกระต่ายเลยเบิ่งไงนะกระต่ายฮะ เดี๋ยวก้อยตัวนี้เยอะคุณ นี่ก็ โอ้มีอีก
แต่เอาเก็บกระต่ายมาได้
ตรงเพศทุกอย่าง
เอาไปเอามาบ่
ทุกอย่างมีอันนี้มาถึงนี่
อ๋อเออแม่แม่ฮับเทะ
ออกแล้วมันไต่มันหมุดมันมาแดงมันเจ็บแผลที่ยังไงนี่
อันนี้ฮะ
แต่แม่เป่งเฮ้อนี่
หัวแม่เป้งกินได้เหมือนนี่
แม่เป่งเราภาษาได้นี่หาทงยางมาอีกแล้วสิเท่ออก
สมใจเจ้าเด้อเจ้าว่าจะอยากไล่แม่เป้ง เออ
ป้า
สมจ้า
ป้า
ห้างน้อยๆกู
พี่เอ้ย สิได้เท่เลยนี่
เทออกอย่ามันไต่
มันไต่หนี
ใช่
มาเบิ่งเอาเบิ่งบาดนี้
มาเบิ่งแม่เป่ง
โอ้
แม่เป่ง
โอ้
โห
โอ้เด้อ
มันไต่ขึ้นไต่เป็น
แม่น
แต่ว่าสิครบห้องนี้ได้นี่อันคือมัน จะเท่ใช่
เทเนาะ
ห้างใหญ่เบิดคนจะสิเท่ใช่
เดี๋ยวสิเทใส่ถุงไว้
ห้างต่ำๆสิหักเอาไว้
มันสิไต่ออก
หักห้างต่ำๆนี่เอา เนาะ
แม่นหักใส่
หักเอาบทหักอันนี้ป้ามาสิฮะมาเคาะมันคอยยันออก
มาเดี๋ยวสิเคาะ
ใครดี
เคาะอ่ะ อย่ามันอ่ะครู น่าจะได้เป
นี่จะไม่เป่งบัน
ฟ้าพี่น้อง
จะ
สัตว์งาม
ชื่อกัน
เอามา
อ่ะถือ เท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  อัดอัด
ยองกันมาเนี่ย
งับเลย
ตัวหันหัวเทยันไปเบิดนี่ มันไปนะขอประทานมัน
ขัวบ่ได้
เออพี่น้องเอ้ย
แม่มันออกเกือบเบิด มันจะไม่เปะ
แม่หันชนร้านมันออกมาแล้ว มาเคาะมา นั่งห้างให้ใหญ่ได้
แย่หมองเดียวเลยนี่
ห้างให้ใหญ่สองห้าง
ใช่
ต่ำๆนี่กกเลย ตกแบบนักๆเลย
ว่าเขาเจอหางใหญ่
ป้า มีสิ
<laughs> โอ้แซ่บๆได้แน่นี่เฮ้ยเจอหางใหญ่นะ ได้นี่
เอาไรเติบได้สันมันไต่ออกข้างนอกบ่ออกมันก็ไต่ออก ผู้มีแต่แม่เป่งแต่เฮ้ยครูลง
เจ้าโอ้ยแม่เป็นครูลงมา แต่ละท่านไหนพอห่างเอามาตีละแป้งหันมาด้านนี้มันหมุดกัด
โอ้ แต่แม่เป่งห้างต่ำๆหน่อยๆมีเบิดนะฮะ
โอ้ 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 โอ้ย อุ้ย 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 อุ้ย
มือนกก้อย แม่แต่แม่เป๊กเอ้ย แต่ละโต
มันกระเด็นออกข้างนะ
แม่มันโป่งออกน้ำ
โป่งออกนะ มันเป็นห้างแบบนางงาอ่อน
ผู้มันโป่งออกจากกระต่า โอ้ บ่ถือกระต่า
จะเบิ่งค่ะ มันไต่อยู่ในง่าค่ะ มันไต่ออก
มันออกจากห้าง
<laughs> มันออกจากห้าง
เต็มกูบัดนี่
นี่ก่อน กกกะโลนนี่
เออ กูแย่ตัวต่ำก่อนนะ กูบ่ตอบมึงได้ แต่ว่ามึงสิแย่บ่ได้ มันหมดได้ด่ะ
สองห้างได้นี่ สองห้าง
ถอกกันเทื่อหนึ่ง เอาไม่ใส่ก้อนสิออกอีกนะ นี่ใบตัวนี้ โอ้ นี่ละ ถุงอันเดียว ที่สองห้างนี่ได้แล้วเติบ เนี่ยทั้งหัวแล้วมันออกแล้วก้อยเสือมัน
เออ
ยัง
สามห้างอีกสักทีนะ
อีปีไปสาวมันยาก มันแค่แย่ยาก เนี่ยตกใส่ตะคองบัดนี้
มันขันสมกูได้ได้ตัวได้ห้างเดียวนี่
ห้างน้อยๆ
เห็นแล้วเนาะ ห้างน้อยๆแน่ๆมีเบิดแม่เป่ง
นี่นี่นี่
มันมีแต่ไข่
นี่จะสิกะพี่เธอยังวะนี่ นี่ มันเป็นแม่เป่งเบิด
นี่นะฮักใส่กระต่าย
เอ้า มันหักไปหักแล้วมึงอย่ายังหัก เอา
เฮาแย่ เฮาแย่ก่อนนะ มันสิคูใส่เฮาแล้วบัดนี้ มันอยู่ แม่น ต่ำๆ จนสันหักใส่กระต่าเลย
เอานี่ เอาครับ แบบใหม่ฮักเอา
มันต่ำมันแย่ๆ
ตัวนี้หักขยับมันคูออกเพราะว่ามันสอดกระต่าบ่ได้ตัวนี้
เอาใส่ๆ นี่นักนักนี่
หนักแม่นะ
เอา โอ้หา
นักทีนี้ค่ะ เอาไว้แง่เบิ่งสิข้างอันนี้
จบแล้วจ้า อุ้ย ไต่ออกเบิดเดี๋ยวไปจักปีห้อยจ้ะ
เคาะเคาะ
ครูลง
มาเฮียวัด
มันบ่เข้ากระต่าย
กระต่ายบ่ตรง
โอ้โห โอ้โห อย่ามาเข้ากระต่ายเลย เอามาเนี่ยอีก เอากระต่ายตรง ที่ดินพู เอาตัวนี้ มันเนี่ย
เออ
เอากระต่ายตรง
เออ กระต่ายตรงนะ
มันเข้าบ่ได้ มันตรงบ่ได้ครับนี่ ตัวนี้สิชุบได้ได้ดุน
โอ้ ตัวนี้ได้ ตัวนี้ได้
ฮัลโหล
โอ้ ตัวนี้
อ่ะ เคาะ เคาะ
โอ้ย มือในเคลียร์วัด เอา
เอาบ่เข้ากระต่าย ป้า ป้า บ่เข้าเฮ้ย มันดุดุมมาผู้
เอา มันขันสมกูแล้ว
มันขาดน่ะ
มันขาไม้น้ำ
มันขาไม้น้ำ
มันขาไม้
ไป เอาออกแล้ว พอแล้ว หมุดมันกัด
ที่ได้เลย
นี่อยู่
อู้
จะเมียเป็ด
สกคูโรควบควบควบปลา
มันดู
อันนั้นห้างน้อยๆนึงนะ
เพราะว่าคนมันเขามาแย่บ่ได้เข้าไม่ยาว
แม่นเขาแย่เขาไม่แย่เขาไม่ได้บ่ได้
มาเด้อซื้อมาได้ตัวนั้นเด้อ ขัดกดบ่ได้
แม่เป็ด
ตัวนี้เอาไม่ออก
รอบสองเนาะ
แถวเดียวเนาะ เป็นมีใครดีดน้ำ เอาผู้นึงแก้ผู้นึง
แกะแล้วบ่เดี๋ยวเขาสิย่อใส่
เอาเนาะใส่ก้อยอัน
จะถือไม้
เคาะ ถือไม้
สู เอาให้มันถือ
ถือกระตายนี่ได้สู
ใส่ลงมาเลยถือเลย
โอ้ยเหี้ยนะคะ
เหียทำกันสร้างมันสร้างมันตัวนี้สร้างติดกระตา
อันติดแน่นๆเด้อเรียบร้อย
เทไอ้จุ่มเดียวเทสองรอบ
ออกนี้บัดนี้ย่างไปเมื่อ
เราต้องใหญ่มองแล้วบัดนี้
หมดไหน
ไปปอกโต๊ะครัวตัวนี้วะ เพราะไม้มัน หลอกไปดีแต่ไม่มีได้อันถ้าสันไตบ่ได้ โอ้เที่ยวนี้ประจำได้นี่หนาฝนนี่ ปีนี้นี่แป้งเอาไหม เขาเฮ็ดทางดีกะ เที่ยวทาง ระวังเด้อ
มันเปรี้ยวมันสมแน่แล้วนั่นมันเป็น
ตามใส่แม่ปูแดงแซ่บๆแล้วค่ะ
ไปเที่ยวประจำได้ทางนี่ บางนำหน้าเที่ยวประจำได้ทางนี่
นี่แหละ
ปีที่แล้วเนี่ยแหละ
อย่าปอกตก
โดนตรงนี้อะ
เพียงข้อเพิ่น
แต่อีต้น
แต่เขาหัวเอาไป ตอนหลังน้ำมันไหล
เฮ็ดพอได้แบบว่าอันนี้ซื่อๆนะที่จริงขันน้ำมาลายมันก็ดึกแฮะ มีเธอหนึ่งจะหัว ตอนน้ำมันขึ้นแห้งๆเขาก็คิดว่าเออสิมานี่เดี๋ยวพ่อแบบว่าพ่อบ่ได้ให้บ่ให้เดือกเพียงข้อนะคิดว่าซั่นนะขันซ้ำเพียงข้อเพียงยังพ่อให้เฮาไต่ถึงนะจะหัวเขาย่างฮอดนี่ เพียงข้อแหละ
มันเลิกเนาะ
มันเดือกเขาก็เลย อันนี้ซะกลับคืนไปขามผู้ไปขามหาขามเพื่อนน้ำเขาจ้ะ
มันมาหอดมันกระเดิกเนาะ
เออมาฮอดนี่มันก็สิเพียงข้อแล้วนี่บัดไปฮอดไอ้อันนั้นน่ะ น้ำมาผู้ดีเลิกคัก มาก่อนเด้อเด้อเจอหมุดขัด หมู่เฮาเลาะแหย่แต่แถวนาตัวเองพ่อแม่พี่น้อง นี่เดินมาตั้งแต่หม่องนั้น แล้วก็ย่างมานี่ ฮอดนี่หน่อยเดียวนะ
แหย่บ่ไกลบ่เมื่อย
แหย่บ่ไกลบ่เมื่อย บ่คือไปเลาะมื้อนะ
เลาะฮอดที่มันบ่ได้
เลาะฮอดที่แถวติดโลง ใส่กระแทมดงกระพร้อมเอิดกันจนเมื่อย ไปกันสามคน ปีใหม่ สาวสก๋อย พี่นนท์ มาเปิดเบิ่งยาย
เป็นแม่ลำกก
ไป เฮาขึ้นไปเทิงละ นี่ทางนี้เป็นตามีเฮ้ย เบิ่งสิหักไปเด้อ เอากระต่ามาเบิ่ง สิหัก สิหักใส่เด้อ เบิ่ง เป็นแปด คือหนักๆ เฮ้ย โอ้ หนักเลยนี่
แม่ดำนี่เลย อ่ะ ลง
แม่ดำบ่ดอกที โอ้
เนี่ย เอาลงมาอีก
นี่หาหน่อไม้แถวนี้ ปาด เบิ่งคือบ่เป็นตามี <laughs> มีเสยเนาะ บักใหญ่ บักใหญ่ ไป พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปรอลุ้นเบิ่งปีใหม่ว่าปีใหม่สิได้อยู่บ่ แบตถ่ายแป๊บเดียวสิเบิดอีกเด้อ แบตข่อยเบิดไว เบิดไว ว่าพี่นั่นอยู่ ตะเว็นก็นั่งค่อยๆ เนาะ มุดขันสมพี่น้องเอ้ย แต่ก็มุดกัด จนถอดเสื้อ พากันถอดเสื้อแขนยงแขนยาว พี่น้องเพิ่นนั่งรออยู่ นี่พ่อแม่พี่น้อง
อย่าบังให้มันซาเล้งเป่ง
เอามิม ไปเอามิมเนาะ แซ่บแซ่บพากันกินหวานแห้งหัวสิได้ยศทิมเบิด เนี่ยค่ะบ่ได้แล้วเฮาก็สิได้กลับ ไปเบิ่งเอามิมไปเบิ่งในคลิปน้องอันเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าน้องอันถ่ายเนาะ
ปีเมื่อกี้ผู้เดียวเมื่อกี้รถคันนั้นเด้อ เอ้ามันเถือกเถือกเถือกถากอยู่
สาวสก๋อยถ่ายมาลนนะเพราะว่าถ่ายมายาวแล้วเฮาก็สิได้เดินทางเมื่อแล้วมันค่ำแล้วไปเอา อยากกินน้ำเด้
ตัวนั้นเด้
ในทงตรงไปเอา
ตัวนี้ให้ปีขี่ตัวนี้ขี่ผู้เดียวเป็นมันขี่ยาก